ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ยินดีวิวาห์ชื่นมื่น แฟนคลับแห่ยินดีคนดังแต่งงานแล้วเรามาดูเรื่องราวของยอดแสนไกล ยอดแสนไกล ไอเวแฟร์แท็ก นักชกชื่อดังในวงการมวยไทย และคิกบ็อกซิ่งที่ตัดสินใจสละโสดรอบสองในวัย สามสิบห้า ปี ไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเผยมีแผนที่จะแต่งงานในวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ดันติดปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทำให้งานแต่งมีอันต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด ล่าสุดมวยคอมพิวเตอร์ได้จูงมือน้องปูเป้ ณภาพรแพรพลอย แฟนสาวที่อายุห่างกันร่วม สิบ ปี เข้าพิธีมงคลสมรสตามประเพณีอย่างเป็นทางการที่จังหวัดเพชรบุรี บ้านของฝ่ายหญิง ซึ่งในงานช่วงเช้าเป็นพิธีแบบไทยๆ ขณะที่ช่วงเย็นเป็นการเลี้ยงฉลอง มงคลสมรส ท่ามกลางญาติสนิท มิตรสหายมากมายที่เดินทางมาเป็นสักขีพยานในรักครั้งใหม่ของเจ้าตัวกันอย่างมากมาย พร้อมกันนี้นักชกวัย สามสิบห้า ปีได้เผยถึงชีวิตหลังแต่งงานว่ายังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อมและขึ้นชกต่อยต่อไปเพื่อเก็บเงินมาทำธุรกิจส่วนตัว หลังแต่งงานก็คงใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนครับ เพราะผมก็ยังคงมีสัญญาอยู่ที่ประเทศจีน แต่ระยะทางไม่มีอุปสรรคแน่นอน เพราะที่ผ่านมาเราไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเราก็โทรหากันตลอดแทบทุกวัน ส่วนเรื่องการชกมวย ผมยังคงชกต่อแน่นอนครับ การแต่งงานมีครอบครัวไม่มีผลอะไรกับฟอร์มการชกของผม ถ้าฟอร์มจะเปลี่ยนก็ขึ้นอยู่กับสังขารและกาลเวลามากกว่าครับ ยอดแสนไกลถือเป็นนักชกที่ได้รับความยอมรับว่าฝีมือไม่ธรรมดา ปัจจุบันยังมีสัญญากับค่ายต้นสังกัดที่ประเทศจีน และวันแชมเปี้ยนชิพ ส่วนเรื่องลูกๆ ทั้งสองคนเจ้าตัวกับภรรยาที่เลิกลากันไปเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้มีคุณย่าแม่ของยอดแสนไกลช่วยดูแลและน้องปูเป้ก็เข้ากับเด็กๆได้ดีด้วย